ผิวแปรปรวน ทั้งเห่อแดง คัน ผดผื่นเป็นทั้งปีทั้งชาติ จนติดสารสเตียรอยด์ไปหมดแล้ว ของแบบนี้ต้องเจอนวัตกรรม รีแพร์ผิว ที่เขาเคลมว่าให้ผิวแข็งแรงภายใน 2 ชั่วโมง และให้ผลลัพธ์ผิวสุขภาพดีแบบไม่ต้องทาสเตียรอยด์ยา ฮัลโหล พบกับ Dream ในช่อง Doctor. DayDreamer กันอีกแล้วค่ะ อย่าลืมไปกด subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจาก Doctor. DayDreamer สำหรับคอมเมนต์ที่เห็นเยอะมากที่สุดนะคะ ในช่อง Doctor. DayDreamer ค่ะ ก็คงจะหนีไม่พ้น หมอคะ หนูใช้ตัวนั้นแล้วจะแพ้ไหมคะ ตัวนี้จะแพ้ไหมคะ แสดงว่าคนไทยเรานะคะ มีลักษณะของผิวที่แพ้ง่ายมากอยู่พอสมควรเลยค่ะ และก็เป็นจริงดังนั้นตามประสบการณ์การรักษาของดรีมที่มักจะพบกับคนไข้ค่ะ ที่มีปัญหาเห่อแดง คัน ผดผื่น หรือแม้แต่มีเม็ดเล็กๆๆบนผิวหนังนะคะทำให้ผิวดูไม่เรียบเนียนค่ะ ซึ่งกลุ่มอาการนี้ทั้งหมดนะคะ ในคลิปนี้ดรีมจะขอเรียกมันว่าผิวแปรปรวน มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วทำยังไงถึงจะหาย งั้นเราต้องมาทราบสาเหตุนี้กันก่อนค่ะ กับโรคผื่นแพ้สัมผัส หรือ contact dermatitis เป็นโรคผิวหนังอักเสบนะคะ ที่เกิดจากการที่เราไปสัมผัสปัจจัยทำร้ายผิวรอบๆตัวเราค่ะ โดยจะมีอาการอักเสบ แดง แห้ง คัน หรือว่าลอกเป็นขุยๆนะคะ มักเป็นหายๆค่ะ เพราะว่ามันยากค่ะที่จะไปหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นต่างๆ ภายนอกนะคะ หรือว่าที่ภาษาแพทย์เราเรียกกันว่า extrinsic หรือ immunoglobulin E associated มีสาเหตุมาจากมลภาวะ อากาศ ฝุ่น PM 2.5 อาหารและเครื่องดื่มบางชนิดอย่างเช่น นมวัว ถั่วเหลือง หรือแอลกอฮอล์ค่ะ หรือสารก่อภูมิแพ้อื่นๆ อย่างเช่น ไรฝุ่น ละอองเกสรดอกไม้ สารเคมีที่ก่อให้เกิดระคายเคือง การพักผ่อนไม่เพียงพอความเครียดที่สะสมนะคะ หรือว่าเหงื่อของคนเราก็สามารถเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการโรคผื่นแพ้สัมผัสได้เช่นเดียวกัน หากเรามีโครงสร้างผิวที่ไม่แข็งแรงค่ะ และหากเราเจอปัจจัยกระตุ้นต่างๆ มาทำร้ายผิวเราแบบนี้ ถึงจะรักษาหายไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็กลับมาเป็นใหม่ได้อีก แต่ว่าการใช้ยากลุ่มนี้ไปนานๆนะคะ มันจะเกิดผลข้างเคียงค่ะ ใช้แป๊บๆนะไม่เป็นไร
แต่ว่าใช้นานๆสิเป็นเรื่อง
ดังนั้นใครคนไหนที่มีปัญหาผิวแปรปรวนนะคะ ทั้งเห่อแดงคัน และผดผื่นคงจะต้องมองหายากลุ่มอื่นนะคะ มาใช้ทดแทนสเตียรอยด์ในระยะยาวแล้วล่ะค่ะ ซึ่งวันนี้ดรีมก็มีเคล็ดลับแนะนำในการดูแลสุขภาพผิวที่ดีมาฝากกันด้วยค่ะ การซ่อมและสร้างโครงสร้างผิวให้แข็งแรงก็เปรียบเสมือนว่ามีอิฐกับปูนมายึดเกาะกันค่ะ ให้เป็นเกราะปกป้องโครงสร้างผิวของเราค่ะ ทีนี้มันก็จะเท่ากับว่าเราได้รักษาที่ต้นตอของปัญหาผิวแปรปรวน ทั้งเห่อแดงคัน และผดผื่นค่ะ สิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้นะคะ มันก็คือการรักษาในแบบของ RepairSkin นั่นเองค่ะ และแล้ววิธีซ่อมและสร้างโครงสร้างผิวใหม่ให้แข็งแรงด้วยนวัตกรรม Repair Skin ก็อยู่ในมือของดรีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแตนแตนแตน Eucerin Ultra Sensitive Repair ที่เขาเคลมว่าช่วยฟื้นฟูบำรุงผิวให้แข็งแรงใน 2 ชั่วโมง ให้ผลลัพธ์เทียบเท่าสเตียรอยด์โดยไม่ทิ้งสารตกค้าง
ออกตัวแรงแซงทุกโค้งเลยนะคะ
จุดเด่นก็อยู่ตรงที่บอกว่าสามารถสร้างโครงสร้างผิวใหม่ได้ใน 2 ชั่วโมงค่ะ และก็มีผลรับรองทางการแพทย์ด้วยนะคะ นวัตกรรมเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่ด้วย Barrier Repair Innovation ที่โจมตีครีมผิวแพ้ง่ายทั่วไปค่ะ ที่เน้นแต่การให้ความชุ่มชื้นเพียงอย่างเดียว แต่ว่าไม่ได้เน้นในเรื่องของเกราะปกป้องโครงสร้างผิวค่ะ
แต่ว่าพี่ Eucerin UltraSENSITIVERepair ตัวนี้นะคะเขาจัดให้ทั้งสองอย่างเลยจ้า
และ Barrier Repair Innovation ที่ว่านั้นนะคะ ก็มีกลไกออกฤทธิ์ทั้งหมด 3 ด้านค่ะ นั่นก็คือ 1. Reconstruct Skin Barrier with Dexpanthenol เป็นการฟื้นบำรุงเกราะปกป้องโครงสร้างผิวให้โครงสร้างผิวมีความแข็งแรงขึ้นค่ะ ด้วยสาร Dexpanthenol ซึ่งจะไปส่งเสริมกระบวนการสร้างเซลล์ผิวใหม่ค่ะ ให้แข็งแรงขึ้น เผยผิวเรียบเนียนใส 2. Calm Skin with Sensitive ลดความไวต่อการรับความรู้สึกของเซลล์ผิวค่ะ ทำให้อาการคัน แสบ แดง ร้อน ยิบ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 ที่ผิวลดลงทันทีแม้เพิ่งทา 3. Soothe skin irritation, inflammation and redness with Rico Charcoal A ลดอาการแดง อักเสบ และปัญหาการระคายเคืองที่เกิดจากปัจจัยทำร้ายภายนอก ซึ่งเป็นรากฐานที่ดีของผิวที่ดีค่ะ ด้วยสารสกัด Rico Charcoal A เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะคะ ถูกออกแบบพัฒนามาเพื่อชาวเอเชียโดยเฉพาะเลยค่ะ ผู้ที่มีผิวแพ้ง่าย และมันไม่ก่อให้เกิดอาการระคายเคืองอุดตัน แถมยังดูแลแบบครบวงจรนะคะ กับสารส่วนผสมที่ได้กล่าวมาค่ะ พูดง่ายๆก็คือสามารถซ่อมแซมเซลล์ผิวเก่า เสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้แข็งแรง ลดอาการแพ้ และช่วยปลอบประโลมผิวค่ะ เรียกได้ว่าครบจบที่ขวดเดียว และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นสูตรที่ปราศจากสารกันเสียพาราเบน พาราฟิน น้ำหอม สี และแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ Eucerin Ultra Sensitive Repair มี 2 สูตรให้เลือกค่ะ ทั้งสูตรครีม เนื้อครีมที่เหมาะสำหรับคนผิวธรรมดา ผิวแห้ง และสูตรเจลครีม เหมาะสำหรับผิวมันและผิวผสมค่ะ วันนี้เราจะมาเน้นกันที่สูตรครีมกันนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าสูตรครีมนี้ก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ ก็เลยเหมาะกับทุกสภาพผิว ให้ความชุ่มชื้นกว่าทำให้ประสิทธิภาพในการลดปัญหาผิวแปรปรวนยิ่งดีความพิเศษของบรรจุภัณฑ์ของเขาไม่เหมือนใคร เด็ดอยู่ตรงที่ใช้เทคโนโลยี Anti-Contamination อากาศเข้าไปไม่ได้ หรือว่า Air Free System นั่นเองค่ะ ไม่ทำให้ครีมเสียเร็ว เลยไม่ต้องใส่สารกันบูด 0% และไม่ต้องใส่สารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองทั้งหมด ทำให้โอกาสแพ้แทบไม่มีเลยค่ะ เป็นขวดขนาด 50 มิลลิลิตร ไม่มีกลิ่นนะคะ เพราะว่าปราศจากน้ำหอม เป็นสีขาวนวลๆ เนื้อสัมผัสก็มีลักษณะดีค่ะ ไม่ข้นเกินไป เมื่อทาไปแล้วก็รู้สึกซึมเร็วและสบายผิวมากๆเลยวิธีใช้ทั้งสองสูตรนั้นก็เหมือนกันเลยค่ะ คือทาบำรุงทั่วใบหน้าและลำคอเป็นประจำทั้งเช้าและเย็น สามารถใช้เป็นตัว makeup base ก่อนการแต่งหน้า และแนะนำให้ใช้ทาครีมกันแดดเพิ่มในช่วงระหว่างวันค่ะ มาถึงคิวการชำแหละสูตรลักษณะทางเคมีกันแล้วค่ะ ในคลิปนี้ดรีมจะขอชำแหละเฉพาะสูตรครีมก็แล้วกันนะคะ ซึ่งจะประกอบด้วยส่วนผสมหลักๆก็คือ 1. Panthenol หรือ Dexpanthenol เป็นโปรวิตามิน B5 ซึ่งจะถูกเปลี่ยนไปเป็น Pantothenic Acid วิตามิน B5 ที่เป็นส่วนประกอบของ Coenzyme A ทำหน้าที่เป็น humectant ที่ดึงความชื้นในอากาศมากักเก็บที่ผิว ช่วยเป็นเกราะให้กับผิว หรือว่า skin barrier ค่ะ ป้องกันการสูญเสียความชื้น บรรเทาอาการคัน การแพ้ ลดรอยแดง ลดอาการอักเสบของผิว ช่วยสมานแผล และเร่งการสร้างเนื้อเยื่อชั้นผิวใหม่ ลดการเกิดแผลเป็น เนื่องจากสามารถช่วยยืดอายุของเซลล์ผิว หรือ skin cell proliferation นอกจากนี้ยังสามารถแทรกซึมเข้าสู่ผิวได้ง่าย ช่วยฟื้นฟูถึงระดับเซลล์ไฟโบรบลาสต์ช่วยให้ผิวเปล่งปลั่งยืดหยุ่นและกระชับขึ้น 2. 4T Butyl Cyclohexanol หรือ Simsitive ซึ่งเคลมว่าช่วยลดความรู้สึกที่ไม่สบายผิวที่เกิดจากการแพ้ระคายเคืองได้ โดยออกฤทธิ์ยับยั้ง TRPV1 receptor ที่เป็นตัวรับความรู้สึกอาการแสบ burn ไม่ให้จับกับสารสื่อประสาทได้ 3. Glycyrrhiza inflata root extract มันก็คือสารสกัดชะเอมเทศนั่นเองค่ะ มีสาร Ricocharcone A ที่มีประสิทธิภาพในการลดการระคายเคืองสูง ให้คุณสมบัติลดการอักเสบของผิว ลดการระคายเคือง ลดรอยแดงจากสิว ลดความมัน ลดการเกิดสิว ลดอาการเซบเดิร์ม หรือว่าบรรเทาอาการอักเสบจากต่อมไขมันทำงานผิดปกตินั่นเองค่ะสำหรับผลลัพธ์ในการใช้เขาได้มีการทดลองศึกษาวิจัยค่ะ ในชาวเกาหลีอายุระหว่าง 20-60 ปี หลังจากที่ใช้เจ้า Eucerin Ultra Sensitive Repair Cream ตัวนี้เนี่ยนะคะ ค้นพบว่ามีประสิทธิภาพช่วยให้เกราะปกป้องโครงสร้างผิวหรือว่า Skin Barrier แข็งแรงขึ้นจริงภายใน 2 ชั่วโมงค่ะ ในเรื่องของ
Wow.
Transepidermal Water Loss หรือว่า TEWL เป็นการสูญเสียน้ำทางผิวหนังนะคะ และก็เรื่องของ Erythema Index รอยแดงนั้นนะคะ ก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดภายใน 2 ชั่วโมงเช่นเดียวกันค่ะนอกจากนี้ยังค้นพบว่าสารสกัด Simsitive นี้เองนะคะ สามารถลดอาการระคายเคืองได้ทันทีถึง 51% ใน 2 นาที Allergic Contact Dermatitis ผื่นแพ้สัมผัสโลหะ เขาก็ได้ให้อาสาสมัครค่ะ ทาเจ้า Eucerin Ultra Sensitive Repair Cream แบบนี้นะคะ เช้าเย็นโดยไม่ใช้สเตียรอยด์เลยค่ะ ค้นพบว่าอาการแดงแสบคันดีขึ้นใน 3 วัน ในส่วนของ เซบเดิร์ม หรือว่า Seborrheic Dermatitis โรคต่อมไขมันอักเสบนะคะ เขาก็ได้ให้อาสาสมัครค่ะ ได้ทดลองใช้เป็นเวลา 28 วัน ค้นพบว่ารอยอักเสบและรอยแดงจางลงอย่างเห็นได้ชัด โดยการทดลองทั้งหมดวันนี้นะคะ เห็นผลตามนี้จริง โดยไม่ใช้สเตียรอยด์เสริมค่ะ มาถึงบทสรุปที่ว่า Eucerin Ultra Sensitive Repair ตัวนี้จะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนที่เอามาใช้รักษาอาการผิวแปรปรวนของฉัน ใช้แล้วฉันจะหาย แดง เห่อ คัน มีผดผื่นหรือไม่ คำตอบก็คือ ตามความคิดเห็นของ Dream เนี่ยนะคะนับว่าเทรนด์ RepairSkin หรือว่า รีแพร์ผิวค่ะ เป็นเทรนด์ยอดฮิตของเกาหลีมากๆเลยนะคะ ซึ่งเขาก็ใช้เจ้าเทรนด์นี้ค่ะในการปรนนิบัติผิวมาแต่ช้านานค่ะ จึงไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมคนเกาหลีถึงได้มีผิวที่ดูสุขภาพดีขนาดนี้ เพราะเขาเน้นกันที่การเสริมสร้างผิวที่แข็งแรงค่ะ ดังนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอีกต่อไป ความน่าสนใจต่อวงการแพทย์ก็อยู่ที่ว่าสามารถช่วยรักษาอาการแพ้ระคายเคืองค่ะ จากคำเคลมโฆษณาที่ว่าสามารถฟื้นฟูบำรุงผิวให้แข็งแรงขึ้นใน 2 ชั่วโมงค่ะ ตรงนี้เองดรีมคิดว่ามันเหมาะมากๆค่ะสำหรับเป็นทางเลือกใหม่ เพื่อที่จะเอามาใช้ทดแทนยาสเตียรอยด์ในกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการแพ้ง่ายเรื้อรังค่ะ ซึ่งเราก็จะสามารถลดอาการผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจากยาสเตียรอยด์ที่เราใช้เป็นระยะเวลายาวนานได้นวัตกรรม RepairSkin นั้นนะคะ เด่นตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่ช่วย Repair ผิวในทุกๆวัน เราก็จะมีผิวที่สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกค่ะ ก็เปรียบเสมือนว่าเราได้มีโครงสร้างผิวที่แข็งแรงในทุกๆวัน จากการก่ออิฐและโบกปูนใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นรากฐานที่สำคัญที่จะทำให้เรามีผิวสุขภาพดีในแบบอุดมคติ จุดเด่นของยูเซอรินที่มันเหนือกว่ารูปแบบการรักษาเดิมๆนะคะ ที่เราไปเน้นแต่เฉพาะการระงับการอักเสบค่ะ ซึ่งพออักเสบหายแล้วก็สามารถกลับมาเป็นใหม่ได้นะคะ แต่ว่ายูเซอรินค่ะ เขาได้ใส่นวัตกรรมที่เสริมสร้างความแข็งแรงของเกราะปกป้องโครงสร้างผิวลงไปด้วยค่ะ แต่ทว่าอย่าลืมนะคะว่าสาเหตุหลักของการเกิดอาการผิวแปรปรวนนั้น เกิดมาจากการที่เราไปสัมผัสสารหรือว่าปัจจัยทำร้ายผิวภายนอกค่ะถ้าเกิดว่าเราอยากจะกำราบอาการเห่อแดง คัน ผดผื่นได้อย่างยั่งยืน ก็อย่าลืมกด back to basic ค่ะ ที่หมอชอบบอกเรานะคะ รู้ว่าแพ้อะไรก็ต้องหลีกเลี่ยงสัมผัสสารนั้นค่ะ เพราะว่าพื้นฐานผิวที่แข็งแรงนั้นนะคะทำให้เราได้รับผลลัพธ์ที่ดี โดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมีหรือว่าสกินแคร์อะไรมากมายเลยค่ะ และนี่ก็เป็นหัวใจสำคัญในการรักษากลุ่มอาการผิวแปรปรวนได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง สุดท้ายคุณเองล่ะค่ะ คือคนที่รู้คำตอบที่ดีที่สุด ต้องลองพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้ล่างด้วยค่ะ ได้ผลอย่างไร สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามทุกช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กของ Dr. DayDreamer ค่ะ อย่าลืมไปกด subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจาก Dr. DayDreamer คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย